สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจโฟกัสไต้หวันประจำวันที่ 23 กรกฎาคมกับดิฉันมนทิราชัยวุฒิเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้มาติดตามสถานการณ์ไต้ฝุ่นหมายเลข 7 ฟรานซิสโกที่ก่อตัวแล้วในช่วงเช้าวันนี้นะคะ คาดว่าจะเคลื่อนตัวผ่านทะเลทางตอนใต้ของหมู่เกาะริวกิวและจะเข้าใกล้ไต้หวันมากที่สุดในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นี้ ด้านผู้เชี่ยวชาญเผยว่าร่องความกดอากาศต่ำหลายจุดทวีกำลังแรงขึ้น อาจก่อตัวเป็นพายุไต้ฝุ่น 3 ลูกพร้อมกันได้เร็วๆนี้ เมื่อช่วงเช้าวันที่ 23 กรกฎาคม หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลฝั่งตะวันออกของฟิลิปปินส์ได้ก่อตัวเป็นพายุไต้ฝุ่นฟรานซิสโก พายุไต้ฝุ่นหมายเลข 7 ของปีนี้แล้ว คาดว่าจะมีทิศทางการเคลื่อนตัวมาทางหมู่เกาะริวกิวอย่างต่อเนื่อง และเข้าใกล้ไต้หวันมากที่สุดในวันพฤหัสบดีและวันศุกร์นี้ หลายพื้นที่ในเขตภาคเหนืออาจมีฝนตกหนัก ภาคกลางและภาคใต้ต้องระวังสภาพอากาศแปรปรวนตอนนี้บริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตกมีร่องความกดอากาศต่ำหลายจุดทวีกำลังแรงขึ้น ผู้เชี่ยวชาญด้านอุตุนิยมวิทยาระบุว่านอกจากไต้ฝุ่นฟรานซิสโกแล้วก็ยังมีร่องความกดอากาศต่ำเขตร้อน 99W และ 88W ที่อาจมีแนวโน้มทวีกำลังเป็นพายุไต้ฝุ่นจนอาจเป็นพายุไต้ฝุ่น 3 ลูกเคลื่อนตัวพร้อมกัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อไต้หวันเพียงเล็กน้อย ทั้งนี้ยังพบว่าก่อนวันอาทิตย์นี้จะเกิดปรากฏการณ์น้ำขึ้นน้ำลง ดังนั้นนอกจากต้องระวังคลื่นสูงแล้ว บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำตามแนวชายฝั่งก็ต้องเฝ้าระวังน้ำทะเลหนุนสูงทะลักเข้าท่วมจนเกิดเป็นน้ำท่วมขังด้วย คุณผู้ชมคะช่วงเย็นวันที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาเกิดเหตุไฟไหม้บ้านหลังหนึ่งบนถนนซูปิงตำบลซูเอ้าเมืองอีลันนะคะส่งผลให้แรงงาน Indonesia เสียชีวิต 2 ราย ในจำนวนนี้มี 1 รายตั้งครรภ์ได้ 7 เดือน โดยเจ้าหน้าที่ได้ดำเนินการสอบสวนและตรวจพิสูจน์ที่เกิดเหตุเพราะว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณชั้น 1 มีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจำนวนมากจอดชาร์จแบตอยู่แต่จะเป็นสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้หรือไม่ยังต้องรอการยืนยัน
เมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชน ในตำบลซูเอ้าเมืองอีหลาน เป็นเหตุให้แรงงานชาว Indonesia 2 รายเสียชีวิต โดยหนึ่งในนั้นเป็นหญิงตั้งครรภ์ 7 เดือน ชาว Indonesia แซ่เจิง ซึ่งเป็นผู้เช่าบ้านเล่าว่าจุดเริ่มต้นของเพลิงไหม้น่าจะมาจากบริเวณที่จอดรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าบริเวณชั้นหนึ่งของบ้าน ซึ่งมีรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่อยู่หลายคัน โดยจะเป็นสาเหตุที่แท้จริงหรือไม่นั้นยังอยู่ระหว่างการสอบสวน ด้านเพื่อนบ้านระบุว่าแรงงาน Indonesia แซ่เจิงผู้เช่าบ้านรับให้บริการชาร์จแบตเตอรี่รถจักรยานยนต์
起火处可以很明确是在一楼，那至于哪个方位，我们要再进一步厘清。
我有之前怀疑说他是不是给我分租，因为我房子已经租给他，我总不可能说半夜闯来这里检查啊！我白天来是都没有看过人。
โดยหลังเกิดเหตุเจ้าของบ้านก็ได้เดินทางมายังที่เกิดเหตุพร้อมระบุว่าเดิมตั้งใจจะขายบ้านหลังนี้อยู่แล้ว และไม่ทราบมาก่อนว่าผู้เช่าบ้านมีการนำบ้านไปแบ่งเช่าต่อ โดยที่ผ่านมาเคยเห็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้าจอดเต็มบริเวณชั้นหนึ่งและเคยตักเตือนแล้วสำหรับแรงงานชาว Indonesia ที่เสียชีวิต2รายเป็นแรงงานชายถูกกฎหมายที่ทำงานอยู่ในเขตอุตสาหกรรม1ราย ส่วนอีกรายเป็นหญิงตั้งครรภ์ที่เพิ่งถูกทางการเมืองแจอี้แจ้งว่าเป็นแรงงานหลบหนีปัจจุบันไม่มีนายจ้าง โดยทางเทศบาลจะแจ้งข่าวให้ครอบครัวผู้เสียชีวิตทราบและให้ความช่วยเหลือที่จำเป็นต่อไป
ข่าวต่อมามาดูกรณีการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนอนุบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่เมืองเหมียวลี่ เนื่องจากผู้ดูแลตบเด็กวัย 4 ขวบนะคะ ผู้ปกครองที่เห็นภาพผ่านกล้องวงจรปิดล้วนรับไม่ได้ ทางโรงเรียนได้ออกมาขอโทษพร้อมย้ำว่าตอนนั้น ผู้ดูแลกำลังสอบสวนเด็กคนหนึ่งอยู่ จึงควบคุมอารมณ์ไม่อยู่ ล่าสุดถูกไล่ออกแล้ว
เกิดเหตุสะเทือนใจขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลเอกชนแห่งหนึ่งในเมืองเมียวลี่ เมื่อเจ้าที่ดูแลเด็กเรียกเด็กหญิงคนหนึ่งมาหาตนหลังพูดเพียงไม่กี่คำก็เริ่มลงมือตบตีอย่างรุนแรง ทั้งที่ใบหน้าและลำตัว ผู้ปกครองที่เห็นภาพลูกสาววัยเพียง4 ขวบถูกกระทำเช่นนี้ถึงกับใจสลาย
老师，你有看那个影片吗？老师，你知道吗？我知道，对不起。
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยสาเหตุเกิดจากนักเรียนในห้องรายหนึ่งระบุว่าถูกเด็กหญิงทิ่มตาจนได้รับบาดเจ็บ เจ้าที่ดูแลจึงเรียกเด็กหญิงมาสอบถามก่อนจะควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และลงมือก่อเหตุทำร้ายร่างกายขึ้น ทางโรงเรียนแจ้งว่าเจ้าที่ดูแลเด็กรายนี้ไม่มีประวัติทำร้ายร่างกายหรือลงโทษเด็กเกินกว่าเหตุมาก่อน อย่างไรก็ตามภายหลังเกิดเหตุได้ถูกให้ออกจากงานแล้ว
小女孩大概害怕，也坚持不讲，所以老师在盛怒之余，就三番两次的打她的嘴巴。平常这个教保员几乎是没有打过孩子，这个我们可以做保证。
หลังเทศบาลเมืองเมียวลี่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดพบว่ามีการกระทำผิดจริง โดยเข้าข่ายการฝ่าฝืนกฎหมายคุ้มครองเด็กและเยาวชน ซึ่งมีโทษปรับสูงสุด 600,000 เหรียญไต้หวัน นอกจากนี้ยังอาจถูกสั่งห้ามทำงานในสถานดูแลเด็กตลอดชีวิต มูลนิธิ HEF ให้ความเห็นว่าเจ้าที่ดูแลเด็กรายดังกล่าวมีความสามารถในวิชาชีพไม่เพียงพอ โดยจากวิดีโอพฤติกรรมของเจ้าที่และท่าทีของเด็กบ่งชี้ว่านี่อาจไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการใช้ความรุนแรง จึงเรียกร้องให้เทศบาลตรวจสอบและทบทวนระบบการฝึกอบรมเจ้าที่อย่างจริงจัง
ที่เขตว่านหลีนครนิวไทเปเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงจากกรณีรถบรรทุกชนเข้ากับรถประจำทางบริษัทกัวกว่างนะคะ ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บ 14 รายเสียชีวิต 1 ราย จากการสอบสวนเบื้องต้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่ารถบรรทุกคันดังกล่าวเสียการควบคุม สไลด์ออกไปยังเลนตรงข้ามชนเข้ากับรถประจำทางบริษัทกัวกว่าง
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเร่งช่วยเหลือคนขับรถบรรทุกหินทรายที่ติดอยู่ภายในรถ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 23 กรกฎาคม หน้าป้ายรอรถเมล์ในเขตว่านหลีนครนิวไทเป เกิดเหตุรถบรรทุกหินทรายที่บรรทุกเหล็กเส้นมาเต็มคัน ลื่นไถลเสียการควบคุมวิ่งข้ามเลนพุ่งชนรถโดยสารประจำทางของบริษัทกัวกวางเข้าอย่างจัง จนส่วนหน้าของรถทั้งสองคันพังยับเยิน
我们初步调查这台大货车是在下坡路段疑似失控，那偏离了它原本的车道，驶向对向车道，然后撞上迎面而来的公车。
จากการสอบสวนเบื้องต้นพบว่ารถโดยสารประจำทางกัวกวางคันดังกล่าว มีผู้โดยสารทั้งหมด 41 คนรวมคนขับรถ โดย 27 คนอาการไม่รุนแรงสามารถเดินออกมาจากรถได้ด้วยตนเอง ส่วนผู้โดยสารอีก 14 คนรวมถึงคนขับรถทั้งสองคันได้รับบาดเจ็บ โดยหนึ่งในนั้นเป็นผู้โดยสารชายวัย 30 ปีเศษหมดสติและไม่มีสัญญาณชีพจรก่อนเสียชีวิตหลังนำส่งโรงพยาบาล ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมว่ารถบรรทุกหินทรายคันดังกล่าวมีการบรรทุกเกินน้ำหนักที่กฎหมายกำหนดหรือไม่ ทั้งนี้ประชาชนที่พบเห็นเหตุการณ์หรือมีภาพจากกล้องหน้ารถสามารถส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้เพื่อใช้ประกอบการสืบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงของอุบัติเหตุในครั้งนี้
เกิดเหตุระเบิดขึ้นที่ร้านทำเล็บแห่งหนึ่งในตำบลลู่กั่งเมืองจางฮวานะคะ โชคดีไม่มีพนักงานอยู่ตรงนั้นจึงไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ด้านผู้ประกอบการสันนิษฐานว่าอาจเกิดจากสายไฟลัดวงจร ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าสาเหตุอาจจะมาจากสายไฟเสื่อมสภาพ ประกอบกับการตะไบเล็บทำให้เกิดประกายไฟ จึงเป็นต้นเหตุทำให้เกิดการระเบิดได้ ควันปกคลุมภายในร้านซากชิ้นส่วนอุปกรณ์กระจัดกระจายไปทั่ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านทำเล็บแห่งหนึ่งในตำบลลู่กั่งเมืองจางฮวาเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเกิดระเบิดขึ้นกับเครื่องดูดฝุ่น โชคดีไม่มีพนักงานอยู่ตรงนั้นจึงไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บ ผู้ประกอบการยอมรับว่าน่าจะเกิดจากการเอาสายไฟของเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นมาพ่วงเข้ากับเครื่องดูดฝุ่นจนเป็นสาเหตุให้เกิดการขัดข้องและระเบิดขึ้นด้านผู้เชี่ยวชาญวิเคราะห์ว่าสาเหตุการระเบิดอาจเกิดจากสายไฟภายในเครื่องเสื่อมสภาพ ประกอบกับความร้อนสูงและประกายไฟ ดังนั้นจึงขอเตือนว่าขณะตะไบเล็บที่มีความแข็งอาจทำให้เกิดประกายไฟได้ จึงควรหลีกเลี่ยงการใช้สายไฟร่วมกันกับเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่น หรือใช้ปลั๊กพ่วงร่วมกันเพื่อป้องกันไม่ให้ระบบไฟทำงานหนักจนเกินไป ขอบคุณที่ติดตามรับชม TED Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะ เราจะจากกันด้วยภาพระบำพื้นเมืองที่กัวเตมาลา แล้วพบกันได้ใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ